โบ๊ทมาเล่าอีกแล้วนะครับสำหรับงาน Canton Fair นะครับใครที่ชอบโรงรถ garage แบบนี้คุณผู้ชม เป็นโรงรถ garage ที่แบบไฮโซมากๆนะ ซึ่งสามารถม้วนเก็บไว้ด้านบนได้นะครับแล้วต้องบอกว่าลวดลายของเขาเนี่ยมีทั้งหมด สอง หน้านะครับ อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านในจะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าราคาต่อตารางเมตรเนี่ยถูกมากเลย และที่สำคัญก็คือสามารถมีวิดีโอไปติดตั้งเองได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ราคาเขาคิดยังไงก็ต้องบอกว่าความกว้างคูณความสูงนะครับ อย่างอันนี้กว้างอยู่ที่ประมาณสัก สาม เมตร สูงอยู่ที่ประมาณสัก สาม เมตร สมมุตินะว่าเป็นสามคูณสาม เก้า ตารางเมตร เมื่อกี้ถามราคาเขามาแล้วนะครับ ตกตารางเมตรละไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย บาทก่อน เอฟ โอ บี นะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อซื้อไปแล้วตารางเมตรหนึ่งไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย และคุณไปติดตั้งเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมคิดว่าไปอยู่ไทยเนี่ยคุณสามารถบวกราคาได้เป็นเท่าตัวเลย ซึ่งราคาเป็นเท่าตัวในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยราคาต่อตารางเมตรเนี่ยน่าจะเกิน สามพัน บาทนะครับอ่ะขึ้นอยู่กับวัสดุและขึ้นอยู่กับตัวมอเตอร์ต่างๆ นานาลองไปดูกันเองนะครับ